จิ้วจิ้วจิ้วน่ารักอันนี้จิ้ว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 
โอ้หน้าดีด้วยเนอะหน้าแบบโอ้ enjoy ใช่ไหม
สนุกเลยใช่ไหม
ไม่ไปครับโอ้ทิ้งแอปเปิลเลยครับอาถจับมาใหม่ครับของกวินครับ
สนุกเลยใช่ไหม โอ้โหสนุกเลย
ขมวดคิ้ว
<laughs> ไหนใครจะไปเล่นเปียโนอ่ะ
ยกมือขึ้นใครจะไปเล่นเปียโนเย้อ่ะไปเล่นเปียโน